Vibrio cholerae
ในปีที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับการระบาดของอหิวาตกโรคในหลาย ๆ พื้นที่ ทำให้กลุ่มของพวกเรามีความสนใจเกี่ยวกับเชื้อโรคที่ทำให้ก่อโรคชนิดนี้ ซึ่งเชื้อโรคนี้ก็คือ Vibrio cholerae Vibrio cholerae เป็นแบคทีเรียที่ติดสีแกรมลบ รูปร่างเป็นแท่งงอ มีแฟลเจลลัมหนึ่งเส้นที่ปลายทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ไม่สร้างสปอร์ สาเหตุของการเกิดโรคอหิวาตกโรค หรือโรคอุจจาระร่วงอย่างรุนแรง เกิดจากการบริโภคอาหาร หรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนด้วยสารพิษ วัตถุประสงค์ในการศึกษาเชื้อโรคในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาเชื้อ Vibrio cholerae ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคอหิวาตกโรค สอง เพื่อศึกษาวิธีเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ Vibrio cholerae สาม เพื่อศึกษาลักษณะของเชื้อ Vibrio cholerae อาหารเลี้ยงเชื้อ CHROMagar มีคุณสมบัติพิเศษในการคัดแยกและจำแนกเชื้อ Vibrio ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยใช้เทคโนโลยีโครโมจีนิกที่ทำให้โคโลนีของเชื้อแต่ละชนิดปรากฏเป็นสีที่แตกต่างกัน ช่วยให้การวินิจฉัยและตรวจสอบเชื้อ Vibrio ในตัวอย่างต่างๆ หนึ่ง จำแนกเชื้อด้วยสีของโคโลนี ใช้สารโครโมจีนิกที่ทำปฏิกิริยากับเอนไซม์เฉพาะของเชื้อ Vibrio แต่ละชนิด ทำให้โคโลนีปรากฏเป็นสีที่แตกต่างกัน Vibrio parahaemolyticus ได้โคโลนีสีม่วง Vibrio vulnificus ได้โคโลนีสีฟ้าเข้ม Vibrio cholerae ได้โคโลนีสีน้ำเงินเขียวอ่อน Vibrio alginolyticus ได้โคโลนีไม่มีสี สอง ความจำเพาะและความไวสูง มีความสามารถในการแยกแยะระหว่าง Vibrio แต่ละชนิดได้อย่างชัดเจน ลดปัญหาการระบุชนิดผิดพลาด และเพิ่มความแม่นยำในการตรวจหาเชื้อ อาหารเลี้ยงเชื้อประกอบไปด้วย หนึ่ง อาก้า มีหน้าที่ทำให้อาหารแข็ง สอง Peptone and Yeast Extract มีหน้าที่ให้สารอาหารและพลังงาน สาม Salt มีหน้าที่ช่วยสร้างสภาวะที่เหมาะสมและยับยั้งเชื้ออื่น สี่ Chromogenic Mix มีหน้าที่ทำให้โคโลนีเปลี่ยนสีเพื่อแยกชนิดของ Vibrio ได้ง่าย วิธีการเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ ผสมอาหารเลี้ยงเชื้อลงในบีกเกอร์ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด กรัม ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร คนจนเข้ากัน อุ่นด้วยไมโครเวฟอุณหภูมิไม่เกิน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส นำออกมาคนเป็นระยะและนำเข้าไปใหม่จนกว่าวุ้นจะหลอมละลาย เมื่อวุ้นหลอมละลาย นำออกมาพักให้เย็นที่วอเตอร์บาธในอุณหภูมิ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส โดยหมุนหรือคนเบาๆ เทอาหารใส่จานเพาะเชื้อที่ปราศจากเชื้อ ปล่อยให้แห้งและแข็งตัวจนเป็นเจล วิธีการแยกเชื้อให้บริสุทธิ์ทำโดยวิธีการ cross streak ลักษณะของเชื้อ Vibrio cholerae ที่แสดงบนจานเพาะเชื้อหลังจากบ่มแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โคโลนีมีลักษณะกลม มีวงใส ขนาด หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร ข้างในมีสีเขียวน้ำเงินถึงสีน้ำเงินเทอร์คอยซ์ ถ้าหากพบโคโลนีลักษณะนี้ปรากฏบนจานเพาะเชื้อ แสดงว่าตัวอย่างที่นำมาทดสอบมีการปนเปื้อนของเชื้อก่อโรค ปัจจัยทางกายภาพและเคมีที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของ Vibrio cholerae หนึ่ง อุณหภูมิและความเค็ม เชื้อสามารถเจริญได้ในช่วงอุณหภูมิและความเค็มที่หลากหลาย โดยมีการเปลี่ยนแปลงในจำนวนเซลล์ทั้งหมด และเซลล์ที่สามารถเพาะเลี้ยงได้ตามสภาวะที่แตกต่างกัน สอง สภาวะออกซิเจน Vibrio cholerae เป็นแบคทีเรียที่สามารถเจริญได้ทั้งในสภาวะที่มีและไม่มีออกซิเจน สาม พี เอช Vibrio cholerae สามารถเจริญได้ดีในสภาวะที่เป็นด่าง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายเกี่ยวกับเชื้อ Vibrio cholerae และอาหารเลี้ยงเชื้อ Vibrio cholerae ที่เราได้สืบค้นข้อมูลมาสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ